สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LMT Group และกลับมาพบกับผมต้อมและพี่เอ๋ยนะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เราก็มีเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงแบรนด์ Kranzle ในตระกูล X Series มาแนะนำคุณผู้ชม
ค่ะซึ่งวันนี้นะคะเรามีสองรุ่นด้วยกันนะคะซึ่งนั่นก็คือด้านนี้นะคะ X A หนึ่งห้า T S T ค่ะและด้านนี้นะคะ X A หนึ่งเจ็ด T S T ค่ะ
ทั้งสองรุ่นนี้ก็จะมีหน้าตาที่เหมือนกันเลยนะครับ แต่สิ่งที่จะแตกต่างกันก็คือความเร็วรอบของมอเตอร์ โดยที่ X A หนึ่งห้า TST นั้นจะมีความเร็วรอบอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบต่อนาที ซึ่งสามารถปรับแรงดันได้ตั้งแต่ สามสิบ ไปจนถึง หนึ่งร้อยสามสิบ บาร์นะครับ ซึ่งกระบอกสูบสามารถทนแรงดันสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาร์ครับ
และ X A หนึ่งเจ็ด T S T ก็จะมีความเร็วรอบอยู่ที่ สองพันแปดร้อย รอบต่อนาทีค่ะและทำแรงดันได้ตั้งแต่ สามสิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาร์ค่ะโดยที่กระบอกสูบของเขานะคะจะทนแรงดันได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาร์ค่ะมาดูตรงในส่วนของหัวปั๊มนะคะ
สำหรับหัวปั๊มนะครับจะผลิตมาจากทองเหลือง ซึ่งให้ความแข็งแรงทนทานทนต่อการสึกหรอได้ดีครับสำหรับการปรับแรงดันนะครับก็จะสามารถปรับได้ตรงนี้เลย
ค่ะซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็น signature ของแบรนด์ Kranzle นะคะที่ออกแบบระบบลดแรงดันน้ำนะคะที่หมุนเวียนน้ำในระบบด้วยค่ะ
และการตัดต่อการทำงานก็นิ่มนวลด้วยระบบ Total Stop นะครับ
ค่ะมาดูตรงส่วนของสายอัดฉีดนะคะสายอัดฉีดตรงนี้นะคะเราให้มาที่ สิบสอง เมตรค่ะมาพร้อมกับโรม้วนสายนะคะเพื่อง่ายต่อการใช้งานและง่ายต่อการจัดเก็บด้วยค่ะ
ส่วนสายไฟนะครับก็จะมีความยาวที่ ห้า เมตรนะครับ ซึ่งจะพันจัดเก็บไว้ด้านข้างแบบนี้เลย ซึ่งบาร์นี้ก็จะทำให้การจัดเก็บนั้นสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ
มาดูลักษณะโดยรอบนะคะตรงโซนข้างหน้านะคะเขาก็จะออกแบบมาอยู่ที่สองช่องด้วยกันค่ะ
ส่วนช่องนี้นะครับ ช่องด้านซ้ายจะเป็นในตำแหน่งในการจัดเก็บปืนฉีด ส่วนช่องด้านขวานะครับ จะเป็นตำแหน่งในขณะที่พร้อมใช้งานปืนฉีดนะครับ
และในส่วนตรงนี้นะคะก็ยังเป็นพื้นที่จัดเก็บเพื่อรองรับอุปกรณ์เสริมอื่นๆได้อีกด้วยค่ะ
สำหรับอุปกรณ์ที่มีติดมาให้นะครับ ก็คือปืนฉีดรุ่น เอ็ม สองพันหนึ่ง ซึ่งก็รองรับการต่อหัวฉีดด้วยระบบ Quick Release ทำให้สะดวกต่อการใช้งานมากขึ้น ส่วนหัวฉีดจะแถมมาให้ สอง หัว ซึ่งก็คือ Dirt Killer สำหรับงานหนักและ Flat Jet สำหรับงานทั่วไปครับ
มาตรงส่วนของล้อนะคะล้อของเขานะคะก็มีขนาดใหญ่ค่ะที่ออกแบบมาสะดวกต่อการใช้งานค่ะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่ขรุขระนะคะแล้วก็พื้นที่ที่มีสิ่งกีดขวางนะคะก็สามารถลากข้ามไปได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ
สำหรับจุดเด่นของตระกูล X Series ก็จะรองรับทั้งงานภายในครัวเรือน และงานเชิงพาณิชย์เลยนะครับ ทั้งล้างพื้นล้างแอร์ล้างรถก็ได้ด้วยเช่นกัน
ด้วยความสามารถในการปรับแรงดันที่ปรับได้ต่ำสุดถึง สามสิบ บาร์
และก็หมดกังวลที่อายุการใช้งานจะลดลง เพราะเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง Kranzle X Series ใช้หลักการหมุนเวียนน้ำให้เต็มระบบอยู่ตลอดเวลาครับ
คุณสมบัติอัดแน่นขนาดนี้ และอุปกรณ์เสริมพร้อมใช้งานขนาดนี้ พี่อยากจะเห็นการทำงานของเขาแล้วค่ะต้อม
เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานจริงกันเลยนะครับ
ไปกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงแบรนด์ Kranzle X Series เราได้เห็นถึงคุณสมบัติและการใช้งานของเขาแบรนด์ Kranzle นะคะไม่ได้มีแค่สองรุ่นนี้ค่ะยังมีอีกหลายรุ่นอีกหลายซีรีส์หากลูกค้าสนใจนะคะสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ
เอาละครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ผมก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและพี่เอ๋ยก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ